มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆค่ะมาเชิญชวนให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ที่รักในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อยากที่จะเที่ยวชมสวนผลไม้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 นี้ วิทยาเขตจันทบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกของเราจัดงานเดินวิ่งชมสวนผลไม้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ กิจกรรมวิ่งเดินเพลินชมสวนผลไม้ในวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2565 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะคะ แบ่งออกเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร 21 กิโลเมตร และ VIP ค่ะ ซึ่งการจัดวิ่งเดินในครั้งนี้นะคะ จะมีค่าสมัครนะคะ แบ่งเป็นแต่ละประเภทด้วยกันคือ 5 กิโลเมตรนะคะ จะเป็นอัตราค่าสมัคร 500 บาทค่ะ 10 กิโลเมตรนะคะ ในมินิมาราธอนก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการสมัคร 600 บาท และฮาล์ฟมาราธอนนะคะ 21 กิโลเมตร ค่าใช้จ่ายในการสมัครคือ 750 บาทค่ะ และไม่จำกัดระยะทางสำหรับ VIP นะคะ ก็จะเป็นอัตราค่าสมัคร 2,000 บาทค่ะ ซึ่งทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้รับแจกเสื้อนะคะ ที่แบ่งออกเป็นสีสันตามแต่ละระยะทางที่ทุกท่านได้สมัครลงไปนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่เข้าเส้นชัยนะคะ ก็จะได้มีการรับเหรียญรางวัลค่ะ รวมถึงผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นท่านแรกนะคะ ของแต่ละประเภทก็จะมีเป็นโล่รางวัลแจกให้ด้วยนะคะ ซึ่งเราได้มีการเปิดรับสมัครไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ค่ะ นอกเหนือจะเป็นการร่วมกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยที่ต้องการให้นักศึกษานั้นมีส่วนร่วมในกิจกรรมนะคะ ร่วมกับคณาจารย์แล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จัดโดยคณะเทคโนโลยีสังคมแล้วนะคะ ยังเป็นการที่เราจะร่วมกันนะคะ กลับมาหวนคืนวันวานกับศิษย์เก่าคืนถิ่นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้ร่วมชมสวนผลไม้ แล้วก็ดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกันกับ SCT จันฟันรัน 2022 วิ่งเดินเพลินชมสวนผลไม้ แล้วพบกันในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ค่ะ สามารถติดต่อนะคะ แล้วก็สมัครได้ที่เว็บไซต์หรือ Facebook นะคะ หรือว่าถ้าให้สะดวกก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 0926165245 ค่ะ